นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทีชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรทีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะพูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขจาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทธิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณนายะเคชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหารินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโกชัยชัยนาโควิรุ